มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าทุกท่านคะวันนี้ก็เดินป่าอีกแล้วนะคะ เดินป่า มาเที่ยวป่ากับยายนะคะ เก็บบลูเบอรี่ค่ะ เก็บบลูเบอรี่นะคะ นี่นะคะต้นบลูเบอรี่ เห็นไหมคะ ต้นบลูเบอรี่มันก็สุกยังไม่หมดนะคะ มันก็พอเก็บได้อยู่นะคะ นี่ ยายก็เอาที่ตักมา ยายก็เอาที่ตักมานะคะ ทุกท่านคะ ก็ใช้ที่ตักตักเอานะคะ ต้องเอาทั้ง ลูกเขียวลูกอะไรเดี๋ยวไปคัดที่บ้าน เพราะว่าฝนมันตก ฝนมันตกเราก็จะนั่ง เก็บไม่ได้นะคะ นั่งเก็บไม่ได้ เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ฝนไม่ตกยายก็จะนั่งเก็บไม่เอาไอ้ที่ตักมา ถ้าเอาที่ตักมาแล้วมันเก็บยาก มันต้องไปคัดอีกต่อหนึ่ง ต้องไปคัดอีกต่อหนึ่งนะคะ ทุกท่านคะ บลูเบอรี่ก็เริ่มสุกแล้วค่ะ เริ่มสุกแล้ว นี่เห็นเห็นไหมคะ ต้องตักแล้วก็ทวดขึ้นมา ตักแล้วก็สวดขึ้นมานะคะ ทุกท่านคะ ตักแล้วก็สวดยายก็จะเดิน รอบๆนี้นะคะ เดินไปเรื่อยเก็บไปเรื่อยนะคะ ทุกท่านคะ วันนี้อากาศดีอยู่นะ แต่ว่าฝนมันตก สามสี่วันแล้วก็เลยอ่า น้ำที่มันอยู่กับใบไม้ไม้มันก็ไม่แห้งนะคะ อือฮึ น้ำอยู่กับใบไม้ก็ไม่แห้ง ยายก็ต้องเดินเก็บไปเรื่อยอือฮึ เดินเก็บ อันไหนพอก้มโค้งได้ก็โค้งโค้งนะคะ อันไหนพอถ้ามันเยอะจริงๆค่อยนั่ง อืม นั่งมั่ง เดินมั่งยายก็ได้ นั่งมั่งเดินมั่ง พอตรงไหนเยอะๆก็นั่ง สวดเอา มัน ปวดหลัง แก่แล้วปวดหลัง ปวดหลัง อืมคนแก่กินเงินคนป่วยก็อย่างนี้แหละ ทุกท่านคะ อือฮึ นี่นะคะ เดินหาพอเดินหาได้นะคะ ตรงป่าเนี้ย ป่ามันรก ป่ามันรกมันก็พอมีให้เก็บอยู่นะคะ ทุกท่านคะมันก็พอมีให้เก็บอยู่นะคะ พอมีให้เก็บ ยายเก็บกับมือโยนไปก่อน เก็บกับมือโยนไปก่อนนะคะ ทุกท่านค่ะ การ ที่แบบว่าเราก็ ปีนี้มันมีน้อยนะ แต่ยายไม่รู้นะเดี๋ยวก็ วัน ศุกร์ ก็จะไปต่างจังหวัดไปหาเก็บต่างจังหวัดนั่น ก็ไปตอน ก็น่าจะเก็บ เช้าวันเสาร์เนาะน่าจะเก็บนี่เห็นไหมคะอุ้ยนี่เห็นไหมคะ กำลังสุกแล้วนะเนี่ยมันสุกแล้วอือฮึ สุกแล้วจ้าสุกแล้วสุกแล้วนี่เห็นไหมคะ อืม ยายสวดเอาเลยสวดเอาเลย <laughs> เออ มันแฉะ ไม่อยากจะนั่งก็ต้องนั่งอือฮึ ไม่อยากจะนั่งก็ต้องนั่งนะคะทุกท่านค่ะ อืม มันแฉะมันแฉะไม่อยากจะนั่งก็ต้องนั่งวันนี้ไม่ได้เอาไอ้ กางเกงเอี้ยมมาอือฮึ ไม่ได้เอากางเกงเอี้ยมมา อืมนี่นี่ ลูกมันเล็กแต่ลูกมันเล็กมันหวานนะทุกท่านค่ะลูกเล็กมันจะหวาน อืมลูกเล็กเนี่ยหวานแต่ ถ้าเก็บกับมือยายขี้เกียจเก็บ ยายขี้เกียจเก็บแล้วเวลานั้นไปคัดออกอีกว่า เอาที่ตักมันก็ต้องเอาที่ตักปีนี้น่าจะเอาที่ตักตักเลยยายเริ่มจะชราลงขึ้นเรื่อยๆ ตักแล้วไปนั่งเก็บที่บ้านอีกทีหนึ่ง ตักตักเอาสวดสวดเอานะคะอือ เห็นไหมคะ ทุกท่านค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยบลูเบอรี่ทั้งนั้นเลยบลูเบอรี่ทั้งนั้นเลย มันเป็นป่านะ ยายไม่ได้เอาไอ้ไอ้ ขาตั้งกล้องอันยาวมา ใช้ขาตั้งกล้องอันเล็กพอยายเดินมารถไม่มีอือฮะ รถเอาไปซ่อม รถเอาไปซ่อมนะคะ แล้วก็จะถืออันยาวมามันก็ ประรุงพรังเนาะ อืมอันนี้มันรก อืม มันรก ยายถือด้วยตักด้วยนะเนี่ยถือถือไม้ อ่า เอากล้องส่องอืม มือหนึ่งก็ตักมือหนึ่งก็ถือ เดี๋ยวไอ้ตรงไหนที่มันเยอะๆแล้วค่อยตั้ง ขากล้อง ขากล้อง อืม โม ไม่ได้ เขียวมันเยอะนะคะ ทำยังไงได้มันก็ต้องไอ้นี่ เริ่มนั่งแล้วยายก็ได้ นั่งนั่งแล้วก็จะคลาน <laughs> นั่งไม่พอคลานเอาอืม ทั้งนั่งทั้งคลานเลยยายก็ได้ อืม ทั้งนั่งทั้งคลานนะคะ เนี่ย พอมันตรงไหนพอมันมันไม่ค่อยรกพอคลานได้ก็คลานเอา คลานตักตวดสวดอือ ยายไอใส่เสื้อว่ามันยาวแล้วก็เลย ไม่ใส่กางเกงเอี้ยม กางเกงไอเนี่ยเนาะ เขาเรียกกางเกงอะไรนะ อืม กางเกงเหมือนผ้าร่มอ่ะมันไม่ใช่ที่ยายนุ่งมามันก็ผ้าร่มแล้วเนาะ ไอ้กางเกงไอ้นี่นะ เป็นแบบ เอี้ยมนั่นแหละเป็นแบบเอี้ยมอือฮึ เป็นแบบเอี้ยมอันนี้ว่ามันยาวแล้วพอนั่งได้ ฝนมันตก ก็เลยมันก็เลยแฉะอือฮึ แฉะแฉะแฉะ เยอะนั่นเนี่ย ยายตั้งกล้องไว้ยายขี้เกียจถือ ตั้งกล้องเดี๋ยวยายเดินตักเอา มาเก็บบลูเบอรี่กับยายเด้อ อือฮึ วันนี้ได้ แค่สักกิโลนึงก็พอแล้ว อืม เดินมันก็เดินใช้เวลาเดินก็เหนื่อยแล้วเออ ยายก็อยากจะเดินออกกำลังกายมาอือฮึ ทีแรกก็ว่าจะเดินหาเห็ดไปด้วยไม่หาแล้วขี้เกียจ เห็ดก็ได้เยอะแล้ว อือฮะเก็บบลูเบอรี่เอา เก็บบลูเบอรี่ดีกว่า อืม อืม ตักสวดๆอย่างนี้แหละ ไปคัดเอาที่บ้าน ถ้าจะเก็บเอาลูกดำๆเลยจริงๆมันต้องอ่าเวลาถ้ามันในนี่ ถ้าเกิดมันสุกเยอะน่ะเพราะถ้าใช้อันนี้ตักน่ะ มันจะแตกยายไม่ค่อยอยากจะตัก มันต้อง คลานเก็บเอา <laughs> คลานเก็บเอา การเก็บเอาใส่กล่องเลยใส่กล่องเลยนะอือฮึอันนี้มันก็ดีอีกแบบหนึ่งอะ ดีอย่างหนึ่งตักแล้วมันก็ ไปนั่งคัดอยู่ที่บ้าน ตักแล้วไปนั่งคัดอยู่ที่บ้านนะคะทุกท่านค่ะ นี่เห็นไหมลูกมันก็ใหญ่อยู่นะพูดถึง อยู่ในป่าเลยอ่ารกๆอ่ะลูกใหญ่ๆอยู่ แต่เราก็ต้องแหวกหามัน จริงแล้วถ้าเป็นถ้ามันสุกเยอะๆน่ะ นั่งอยู่กับที่แล้วก็แหวกเอาเลยอันนี้มันมันก็เยอะอยู่นะพูดถึง แต่มันยังสุกไม่หมดเนาะยังสุกไม่หมด อืมยายใช้นี้ตักมันก็ร่วงไปหมดแล้วเลย คนจะตามมาเก็บทีหลังไม่ได้เก็บแล้ว <laughs> ยายสวดสวดเอาเลย สวดสวดเอาเลย ส่วนมากฝรั่งเขาไม่ค่อยเก็บแถวนี้นะเขาก็จะไปต่างจังหวัดกัน เขาก็ใช้ที่ตักนี่แหละเขาไปเก็บต่างจังหวัด พวกเขาเก็บมาทำแยมอือฮึ เขาชอบเก็บไอ้ตอนที่มันสุกๆแล้วเขาก็เก็บมาทำแยมเลย ไอ้เราเก็บไปให้แฟนกินกับโยเกิร์ตเก็บแถวบ้านนี่แหละ แล้วก็แบบว่าแก ไม่ได้ หยุดทำงานเนาะอือฮึ แกก็ไม่ได้พาไปต่างจังหวัดไปคนเดียวก็ไปไม่เป็นเลย ไม่รู้เป็นป่าไหนป่าไหนเดี๋ยวไปหลงป่าอือฮึ นี่นะคะทุกท่านคะมันก็พอตักได้เนี่ยเห็นไหมอืม ลูกมันก็ใหญ่อยู่นะ อืม ปกติแล้วถ้าลูกใหญ่ๆเนี่ยถ้ามันสุกเยอะๆนี่ มันสุกแล้วมันใช้อันนี้ตักมันจะแตกยายก็นั่งเก็บ นั่งเก็บเหมือนเก็บพริกอย่างนั้นแหละ นั่งเก็บมันเก็บพริก อย่างนี้ก็ทักกลางเดือนนี้แล้วก็มันเริ่ม ไอ้นี่เลยนะเริ่มสุกหมดอือฮึ เริ่มสุกหมดแล้ว อันนี้มันต้นเดือนก็เริ่มสุกขนาดนี้ เริ่มสุกขนาดนี้ ปีแรกที่ยาย เก็บหนูเยอะแยะเลย เพราะว่า ปีนั้นน่ะ อากาศมันดีเนาะ ปีไหนที่อากาศดีน่ะ อากาศดี แดดมันออกเยอะๆน่ะ แล้วบลูเบอร์รี่มันก็จะ ออกดีอือ มันจะออกดีนะปีนี้มันไม่ค่อยมีแดดไง ปีนี้ไม่ค่อยมีแดด อือฮึ ปีนี้ไม่ค่อยมีแดดนะคะ นี่ ยายให้ดู ยายตักอย่างเดียวเด้อนะยายขี้เกียจส่องอือฮึ ยายขี้เกียจส่องนะคะทุกท่านค่ะ ดูตัวยายคลาน คลานเอา ยายคลานเอา <laughs> คลานเอาอย่างเดียวคลานเอาอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ค่อยแหวกยายไม่ค่อยแหวกหญ้าเท่าไหร่นะอือฮึ ไม่ค่อยแหวกหญ้าไอ้ตรงไหนที่มันเตียนเตียนนะมันเก็บง่าย สวดสวดเอา ต่างจังหวัดเขาเก็บบลูเบอรี่อีกแบบหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าไอ้ที่เขาเก็บขายมันมัน ต้นมัน อีกอย่างหนึ่งยายเห็นเขาลงใน เฟซบุ๊ก ต้นมันอีกแบบหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็ประมาณแค่นี้นะคะ เนี่ยยายได้แค่นี้นะคะ โอเคค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ยายสุภาไอซ์แลนด์ไทยค่ะ บ๊ายบาย